สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูมวยงานวัดนะครับ ซึ่งเป็นศึกวันมวยมันการกุศลฉลองศาลาสมปรารถนาที่วัดบ้านเสม็ด ตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เรามีมวยทั้งหมด 19 คู่นะครับ แต่ที่ผมจะให้ดูก็เป็นมวยหญิงนะครับ ติดตามชมได้เลยครับ
เติมความเป็นชายให้กับคุณทำให้คุณพลิก ฟินทั้งคืนนะแล้วก็ขอบคุณทางด้านของผลิตภัณฑ์โกเฮิร์บสารสกัดน้ำมันงาดำเย็นสารเซตามินออยล์ช่วยยับยั้งการเสื่อมของข้อกระดูก ขอบคุณหัวเชื้อจุลินทรีย์ตาจักรทองลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิต เครื่องดื่มช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนผลิตภัณฑ์ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทย
แดงคือฟ้าทลายโจรครับชื่อน่ากลัวมากครับฟ้าทลายโจร ลักษณะเป็นมวยบู๊ครับ เดินเข้าหาก่อนครับแข้งขวาคืนกับเจอกับมวยเข่า ปราดเปรียวจังหวะฝีมือนะครับน้ำเงินคือหน้าสวน
ช่วงต้นยกหนึ่งนะฮะ ที่กรรมการธิรวัฒน์เสาใจครับบนเวทีนะ เป็นเจาะของทางด้านของ โอ้โหนี่ไม่เก่งครับ ฟ้าทลายโจรนะหน้าสวนก็ชกทีบนะฮะติดลิสเบก สำหรับทางด้านของฟ้าทลายโจรนะ แล้วก็8 มีนาคมครับ ที่ อะไรครับ วัด บ้านธาตุนะ ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ก็ศึกวันไหว้พระธาตุบัวพันธ์ดังบุรีคู่มวยก็ มวยครูจากบุรีรัมย์เซียนชาติกระสังนี่ประกบคู่ โดยการสนับสนุนทางด้านของคุณสากลช่วยคุณดาหรือเสียจุก พันดังบุรีทีมงานของเราก็คงจะมีโอกาสไปที่นั่นนะ
คงย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่แล้วล่ะ โอ้โหดูมวยกันครับท่านผู้ชมครับ
ซ้าย
บนเวทีกำลังสนุกเลยครับ
ดู เจาะมาเป็นละเม็ดนะดูสิ อย่างนี้ ต่อยทรงนี้จบแบบไหนครับ
โอ้โหน่ากลัวมากครับฟ้าทลายโจร แกประเภทตีหน้าขึงไม่มีรอยยิ้มครับ เดินต่อยเดินตับเดินเตะนะครับแต่ว่าลูกในครับเห็นแล้วครับว่าหน้าสวนนี่มีกับ เจาะยาง มีหมัด เข่าซ้าย ล็อกแล้วอุ้มพาทัวร์นะครับตอนนี้ ฟ้าทลายโจร
ดูว่า เราตั้งคู่นี้ ยังออมอยู่นะของจริงนี่ยังไม่ออกนะ
เนี่ยก็
ถ้าออกไปเลยสนุกแน่นะครับมวยคู่นี้นะ
ได้ประมาณสัก 50% ครับ ยังไม่ถึง 60 70 60 70 เมื่อไหร่ก็สนุกแน่นอน
โอ้โห เอาแล้วสิ อย่างนี้ก็ประเภทใครดีใครอยู่เลยครับแบบนี้นะ เอาไปติดแม่ครับเจาะข้างขวาเอาหลุดหมดยกสองครับพักดื่ม
เห็นแต่ลิโพกับ150อะช้างเครื่องดื่มความเพื่อนอยู่ไหนอะ
นะ กลับไปบนเวทีครับยกที่3นะครับ นี่ขยับเข้าไปครับ ใกล้ๆนะ ฟ้าทลายโจรนี่ นู่นนะครับจากกรรมการช่องจอมนะแต่วันนี้ทางด้านของป๋าดำช่องจอมนำทีมมาแล้ว พี่ชายสุดที่รักนะฮะอ้าว
โอ้โห
โอ้โห สารวัตรสายอย่างเงี้ยชุดใหญ่ครับนั่งเบนซ์ใส่สูทมาเลยครับวันนี้จากช่องจอมนะ
มาดุจริงๆครับฟ้าทลายโจร
โอ้ย
สมชื่อนะครับ
โอ้โห แม่ครับซ้ายได้ขวาดีนะ
หน้าสวนนี่เป็นเข่าแน่นอนครับจับแล้วมีเสียบเข่า
เหมือนคุณพ่อเขานะครับ ดูครับขวางหน้าครับหน้าสวนครับขวางหน้าไว้นะ กรรมการจับแยกครับจับแยกครับธีรวัฒน์เสาชัยครับแยกก่อนนะฮะ แยกกันประสุกไรขยับเข้าไปอีกครับ ฟ้าทลายโจรช่องจอมพลาซ่าหรือ ฟ้าทลายโจรไร่อ้อยบันเทิงศิลป์นะ คุณวัฒน์เสาชัยบอกว่าใกล้ๆน้องครับใกล้ๆออกใกล้ออกไกลนะ ไม่ต้องประหยัดประเภทอาวุธแม่ไม้มวยไทยสิ่งประหยัดคือเงินตราที่ได้จากการชกมวยเท่านั้นนะ
ยก3แล้วนะครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้เต็มครับใส่ให้หมด
เอาให้เต็มคาราเบลไปเลยนะฮะ โอ้โหดูต่อยครับต่อยเอาสองหมัดนะฮะ
โอ้ย
หมัดขวานะฮะ
ยังเดินตลอดครับ
บิดมาเอาอย่างนี้ โอ้โหแทงทะลุสัตวัฒน์นะครับแบบนี้นะฮะ
นอกกับในครับท่านผู้ชมครับ หมัดดีแข้งดีอยู่ที่ฟ้าทลายโจรไหนจับได้เป็นของหน้าสวนแล้วครับ
ดูว่าหน้าสวนที่ชกอยู่ในเกมรับนะ นี่ขยับครับรุ่นน้องขยับเข้าหาครับออกแข้งเนี่ย สับด้วยศอก เสียบเข่าซ้าย ซ้ายอีกเม็ดหนึ่งครับ โอ้ดูอีกขวางครับเอาโดนสวนด้วยขวาไป2 เม็ดครับเอากระบาลแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนปล่อยมือ ปล่อยมือแล้วมาลุยกันใหม่เดินเบียดเข้ามาอีกครับทางด้านของฟ้าทลายโจรเนี่ย นี่หน้าสวนกระแทกมันนะจบที่3นะฮะ จากตุลาคมที่ วัดธาตุตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์โดยการประสานคู่มวยของ
ยกที่ 4 นะครับสำหรับมวยหญิง
ครูแจ่มบุรีรัมย์แล้วก็เซียนชาติกระสัง
ระหว่างฝ่ายแดงนะครับฟ้าทลายโจรฝ่ายน้ำเงินหน้าสวน
สนับสนุนโดยบริษัทพันดังบุรีนำโดยทางด้านของเสียจุกธนาคบุรีแล้วก็ผู้จัดการสมิทบุญดีนะบนเวทีครับยกที่4ครับ
ได้เวลาแล้วครับได้เวลาของหน้าสวนเดินแล้วครับเดินจับแล้วแทงครับตอนนี้ฟ้าทลายโจรต้องงัด ทุกอาวุธมาสู้เลยครับเพราะว่าเดินเร็วเดินแรงถึงตัวเดียวดีเหลือเกิน
อย่างนี้ ต่อยทรงนี้ใครยุบครับใครยุบครับมีคำถามนะครับแบบนี้ คนละแข้งครับขยับมาออกแข้งขวาครับซ้ายขวาคืนไป
โอ้โห
เสียบโอ้โห
โอ้ ย
เอาคืนไปครับ
แม่ ใครบอกว่าฟ้าทลายโจรไม่มีเข่าครับ
ฟ้าทลายโจรก็เสือเข่าอาชีพอีกคนหนึ่งเหมือนกัน
แต่ลูกดุลูกแรงฮะลูกเดินดีนี่ตอนนี้เป็นทางด้านฝั่งของทางด้านหน้าสวนเดินบ้างครับ อย่าหลงเหลี่ยมเชียวนะ เดินต้องเดินให้สุดครับ เอาครับแข้งซ้าย
โอ้โห
แม่ตั้งด้วยครับแข้งครับเข่าสวน
ดูชุดนี้ครับดูชุดนี้อาตีได้ครับ ตีได้โดนสวนคืนครับ หน้าสวน
โอ้ตีสอง
ล็อกมาเอาเสียบคืนเสียบเข้าไป ครับใครดีใครอยู่เด็กๆเขาขวาเขาซ้ายมา
โอ้ แม
ไปขาอ่อนนิดหนึ่งครับทางด้านของหน้าสวนนะ
่ สู้ใหม่ครับเอาอีกเอาอีก
เอาครับ ใกล้ๆน้องครับออกเลยครับออกเลยครับไม่ต้องไปคิดนานนะครับเอาซ้ายมาครับ คุยกันนิดหนึ่งถีบครับแบบนี้ฮะ
โอ้โห
ถีบทะลุทะลวงเลยครับแบบนี้นะฮะ
โอกาสจะเป็นยอดมวยหญิงที่มีเยอะมากครับคุณลูกครับ
โอ้โหสูงมากเลยนะอยู่ในชั้นแถวหน้าของวงการมวยเมืองไทยครับ
แน่นอนแน่นอนฮะ
นี่เข้ามาต่อยครับ ดูล็อกมาเสียบ แยกก่อนน้องครับแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
มีลูกดันลูกคาครับเสียบแล้วคาลงครับ
จบยกครับจบยก
หนึ่งเข็มใหญ่ๆครับหนึ่งกำปั้น ตามดูครับว่าเข็มทู่หรือเข็มแหลม
ยกสุดท้ายนะครับของมวยหญิงระหว่างฟ้าทลายโจรกับหน้า
ยกสุดท้าย
กลับเข้าสู่สนามนะครับ
สวน
กลับมาชมครับยกที่ 5ยกสุดท้ายนะครับ นี่ขยับเข้าไปครับโอ้หน้าสวนครับแทงมาฮะ นี่คนละโอ้คนละเม็ดมา ต่อยซ้ายครับ แทงมา ดูในชุดนี้ใครได้ครับ
กดแน่นเลย
ใครได้ ขยับไม่ออกรถต้องแยกครับทีมพระสาวชัยครับแยกมา
กดสักแน่นแล้วครับเมื่อสักครู่นี้ฟ้าทลายโจร
ช่วงท้ายๆเกมครับมีเร่งความรัวนะฮะโอ้ยยังไม่จบนะแบบนี้นะ โอ้เสียบยัดไส้
ต้องเล่นให้สุดครับ
โอ้วันนี้ต้องขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ อยู่ทางบ้านที่ยังไม่ลุกไปไหนนะ อยู่ให้กำลังใจท่านขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ในสนามอย่างอื้ออึงเลยครับตอนนี้ เสียบเสียบเสียบ โอ้ขาอ่อน
เอาละเริ่มแล้วครับความพยายามเท่านั้นนะครับ ความพยายามเท่านั้นครับอยู่ที่ หน้าสวนครับจะต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่อง
หนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์ผลงานเลยครับแบบนี้นะ ขยับเข้ามาอีกครับทางด้านของหน้าสวนออกแข้งมาโดยสวนคืน
แน่
ทีบ ติดที่11ฟ้าทลายโจรนะไม่อยากให้กับด้านของหน้าสวนเข้าใกล้นะครับอย่างนี้นะ ดูครับชุดนี้นะ
เข่าเจอเข่า เข่าช่วงปลาย น่าจะเดินเร็วกว่านี้นิดหนึ่งครับหน้าสวน ก็ไปผ่อนหายใจนี่ก็ทำให้ เป็นการเปิดโอกาสให้ทางด้านฟ้าทลายโจรครับ
ทำมอดวิลเลีย
ได้คิดอะไรเยอะๆครับนี่แหละฮะพอคิดเยอะก็จะ
นี่ครับ
เออ
ลงเข้ามาเจอล็อกเลย โอ้แต่เสียงเชียร์ยังแน่นนะทางด้านของฝั่งน้ำเงินนะ
ใช่แน่นจริงๆครับนั่นมาตั้งแต่ยกสี่
มอดวิลเลีย
โอ้วันนี้ต้องยอมรับว่า หัวใจนะอ้าวหมดนะครับแบบนี้นะ รอผลคะแนนจากกรรมการธีรวุฒิสาวชัยครับบนเวที รับใบคะแนนจากกรรมการข้างล่างครับใบแรกจรวงประประโคนแล้วไปที่ธนกรบุตรศรีเมืองแล้วก็มาจบที่ อำนวยบรรพชัยแล้วไปที่ คะแนนครับ ฟ้าทลายโจรไร่อ้อยบันเทิงศิลป์หรือฟ้าทลายโจรช่องจอมพลาซ่าครับชนะคะแนนไปเมื่อชกครบ5 ยกอ่ะพักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งชมโฆษณากันครับเดี๋ยวมานะครับ